สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ ดวงดาวที่โคจรตามดวงชะตาตามจักรราศีของชาวลัคนาราศีมีน ดาวราหูโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน เป็นเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวราหูค้นทรัพย์ ตามตำรากล่าวไว้ให้โทษแก่เจ้าชะตาด้านการเงินเป็นอย่างมาก แต่ดาวราหูเป็นดาวที่ให้ทั้งผลดีและผลร้าย สำหรับผลด้านดีดาวราหูเป็นดาวสูญยพาหะ และมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชค แต่การที่ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศแต่ไม่อาจส่งผลร้ายด้านภพวินาศได้ เพราะดาวเสาร์โคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจส่งผลร้ายได้อีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่มิตรจึงส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากส่วนผลทางด้านร้ายของดาวราหู คือการส่งผลร้ายด้านอบายมุขให้แก่เจ้าชะตาเพราะดาวราหูเป็นดาวแห่งความมัวเมาอบายมุขส่งผลเสียด้านบันเทิงเริงรมด้านการพนัน ใจกว้างใจใหญ่มือเติบใช้จ่ายเงินในด้านต่างๆอย่างไม่ยั้งคิด ดังนั้นถ้าเจ้าชะตาประพฤติตนให้ดีอย่าให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจก็จะผ่านอุปสรรคและปัญหาด้านการเงินจากดาวราหูค้นทรัพย์ได้อย่างไม่ยากครับซ้ำยังส่งผลดีถ้าแกล้งทำเป็นคนไม่มีเงินโดยอย่าเก็บเงินไว้กับตัวมากนักนำไปลงทุนด้านธุรกิจต่างๆเสียดาวราหูก็จะค้นทรัพย์มาให้แก่เจ้าชะตาเป็นทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่ยังคาดไม่ถึง ระยะนี้ดาวราหูจะค้นทรัพย์ไปจนถึงเดือนตุลาคม ถ้าประพฤติตนให้ดีก็จะร่ำรวยมั่งคั่งอย่างแน่นอนครับ สำหรับดาวที่โคจรตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ดาวต่างๆที่โคจรตามจักรราศีมีตำแหน่งดาวที่ดีโคจรสถิตภพที่ดีส่งผลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนอยู่ในทิศทางที่ดีดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดเดือนสิงหาคมนี้จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวอังคารโคจรสถิตภพอริ สำหรับด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ระยะนี้ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตา มีดาวราหูเป็นดาวค้นทรัพย์ ตำแหน่งดาวเทวีโชคและเป็นศูนยพาหะ ซึ่งให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับด้านราหูค้นทรัพย์ ซึ่งให้ผลด้านดีและด้านร้ายอยู่ตลอดเดือนนี้ มีทิศทางที่จะให้คุณในด้านดีมากกว่าด้านร้าย ดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนอย่าได้กังวลครับ ในการที่มีดาวราหูค้นทรัพย์ในดวงชะตา เพราะผลร้ายของดาวราหูจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเจ้าชะตาเองที่ถูกอิทธิพลของดาวราหูครอบงำ ถ้าปฏิบัติตนให้ดี อย่าปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำในด้านร้าย ก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากครับ สำหรับด้านการเงินระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 18 สิงหาคม รายได้ด้านการเงินช่วงนี้มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แต่อยู่ในทิศทางที่ดี ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการหมุนเงินทำธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านการเงิน เช่นการประกอบการค้าขายทุกชนิด การเป็นนักลงทุนด้านการเงิน การเป็นนายหน้า ออกเงินให้กู้หาดอกเบี้ย และการทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆ อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการคบหาสมาคม ติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก และรายได้ด้านการเงินที่มาจากการเดินทางระยะใกล้ๆ โดยมีญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหาย คู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม ร่วมมือให้การช่วยเหลือโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยม มาให้พัฒนาด้านการหาเงิน และประสบผลสำเร็จด้านการหาเงิน สร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง อีกทั้งยังมีมรดกตกทอดด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ จากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนธุรกิจด้านการเงิน ระยะนี้ธุรกิจการลงทุนด้านการเงิน จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี และมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆ อีกทั้งการเสี่ยงโชคด้านการเงิน มักจะได้มาอย่างบ่อยๆอย่างไม่คาดฝัน ระยะนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงาน มักจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอด รายได้ด้านการเงินส่วนใหญ่ มักเกิดจากสติปัญญาความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ของเจ้าชะตาเอง อีกทั้งระยะนี้ศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงิน จะกลับกลายมาเป็นมิตร อำนวยผลประโยชน์ให้ได้จับเงินก้อนใหญ่ยังไม่คาดคิด ระยะนี้ด้านการเงินอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างครับในระยะแรกแต่ก็จะประสบผลสำเร็จอำนวยผลประโยชน์ด้านการหาเงินเป็นอย่างสูงในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่มิตร และอยู่ร่วมเรือนคู่กับดาวพุธตำแหน่งดาวราชาโชคและดาวมหาจักรเป็นคู่วาทะคู่วิชาการและดาวอังคารดาวแห่งการเงิน ตรีโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนตนุเรือนแห่งตัวตน ตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นคู่สมพล อีกทั้งยังตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนวินาศตำแหน่งดาวเทวีโชคเป็นคู่ธาตุลมและเล็งดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะที่ภพวินาศจึงส่งผลดีด้านการเงินมักโชคดีมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 18 สิงหาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริยกเข้าสู่ราศีสิงห์ โคจรสถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและวันที่ 18 สิงหาคมวันเดียวกัน ดาวอังคารดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีกัน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเล็งลัคนา ระยะนี้เครดิตด้านการเงินจะดีอย่างมากๆจะกู้ยืมเงินใครมาลงทุนหรือทำธุรกิจด้านต่างๆก็มักจะประสบผลสำเร็จในการกู้ยืมผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้โดยดี ธุรกิจด้านการหมุนเงินหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่น สร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินอยู่อย่างไม่ขาด คู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้ามมิตรสหายและบุตรบริวาร จะนำโชคและนำลู่ทางการหาเงินมาให้ อีกทั้งระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงิน และประสบผลสำเร็จทางรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างมาก อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านการเงินก็ยังอำนวยผลประโยชน์ด้านการเงินอยู่อย่างไม่ขาด การได้ร่วมลงทุนหาเงินกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้ามมิตรสหายและบุตรบริวาร จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปัตตนิเล็งลัคนาและดาวอังคารดาวแห่งการเงินโยกกับดาวเกตที่ภพปุตตะเป็นคู่เสริมพลัง อีกทั้งดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศที่ภพสหัชชะ จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าว วันที่ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์โคจรวิปริตถอยหลังเข้าสู่ราศีกรกฎ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ระยะนี้รายได้ด้านการเงินมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอด ธุรกิจด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก และมักจะมีโชคด้านการเงินอยู่เสมอๆ รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการงาน ยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชค ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 18 สิงหาคม สำหรับด้านการงานระยะนี้ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดี จะมีงานทำอยู่ไม่ขาดธุรกิจการงานด้านการหมุนเงินการลงทุนด้านการเงินและธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับการเงินการค้าขายและอาชีพงานต่างๆ จะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ด้านการงานและผลงานที่สร้างผลประโยชน์และรายได้ส่วนใหญ่ มักเกิดจากสติปัญญาความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเอง การลงทุนธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จสร้างผลงานได้เป็นอย่างดี ระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและมักมองเห็นลู่ทางด้านการงานที่สร้างผลประโยชน์สร้างรายได้เป็นอย่างสูงอยู่เสมอๆอีกทั้งมิตรสหายและญาติพ่อแม่พี่น้องคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามมักนำโชคและลู่ทางด้านการงานใหญ่มาให้อยู่เสมอๆอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงานจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอย่างไม่คาดคิด อีกทั้งยังมีมรดกตกทอดด้านการงานเป็นงานใหญ่รายได้สูงที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ จากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจการงานระยะนี้พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง อีกทั้งยังจะมีลูกค้าขาประจำรายใหญ่เงินดีเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมและจะมีมรดกตกทอดด้านการค้าขายเป็นอาคารร้านค้าหรือทำเลทองด้านการค้า จากผู้ที่เลิกทำกิจการด้านการค้าขายหรือโยกย้ายไปค้าขายที่อื่น และจะมีกิจการเป็นของตนเอง ผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานผู้รับเหมารับจ้างรับราชการผู้ประกอบธุรกิจด้านการขนส่งรับส่งสินค้าผู้โดยสาร ผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืน ด้านอาชีพการงานจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากจะได้ขึ้นเงินเดือนได้รับรายได้ผลประโยชน์และตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นกว่าเดิม แทนที่ผู้ที่มีอำนาจด้านธุรกิจการงานและตำแหน่งงานที่สูงกว่า อีกทั้งจะมีชื่อเสียงเกียรติยศในด้านผลงานเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป จนมีชื่อเสียงเลื่องลือ นิสิตนักศึกษาด้านการศึกษาจะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมจะสอบผ่านทุกวิชาได้เกรดและคะแนนที่ดี สร้างชื่อเสียงและเกียรติยศด้านการศึกษาอาจถึงขั้นเกียรตินิยม อีกทั้งยังอาจมีการเปลี่ยนแปลงด้านการศึกษา อาจมีการเลื่อนชั้นการศึกษาสูงขึ้น หรืออาจได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศในสถานศึกษาที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม และประสบผลสำเร็จด้านการศึกษาสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศด้านการศึกษาเป็นที่นิยมชมชอบของครูบาอาจารย์ญาติพ่อแม่พี่น้องและผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชคเป็นคู่โลกคู่ธรรม และดาวพฤหัสจตุโกณกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริ ตำแหน่งดาวมหาจักรเป็นคู่มิตร และดาวพฤหัสดาวแห่งการงานตรีโกณกับดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งดาวพฤหัสบดียังตรีโกณกับดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุตำแหน่งดาวราชาโชคและดาวมหาจักรเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต และตรีโกณกับดาวอังคารเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่สมพล อีกทั้งดาวพฤหัสดาวแห่งการงานยังโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะเป็นคู่ปัญญาคู่เก่าแก่คู่พระคู่โจร จึงส่งผลดีมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 18 สิงหาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริยกเข้าสู่ราศีสิงห์สถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธและดาวศุกร์ และวันที่ 18 สิงหาคมวันเดียวกันดาวอังคารเจ้าเรือนแห่งการเงินและเจ้าเรือนสุภะยกเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเล็งลัคนา ระยะนี้เครดิตและชื่อเสียงด้านผลงานจะดีอย่างมากๆเป็นที่เชื่อถือนิยมชมชอบของผู้คนที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ธุรกิจการงานด้านต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกลจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ตกงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงาน จะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับระยะนี้โชคลาภด้านการงานมักจะมีอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงาน และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สร้างรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูง อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านการงานยังคงอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานอยู่ตลอดสภาวะด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพุธ ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดในราศีธาตุน้ำ ดังนั้นบุคลิกและนิสัยใจคอจึงเป็นไปตามธาตุราศี ธาตุน้ำเป็นธาตุที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่อยู่เสมอไม่หยุดนิ่ง ดังนั้นเพศชายชาวลัคนาราศีมีนจึงเป็นคนจริงจังเป็นนักต่อสู้ที่เข้มแข็งการพูดจามักมีคำคมบ่อยๆไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ชอบคบหาสมาคมกับคนหมู่มากเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนที่มีการพัฒนาด้านการงานอยู่ตลอด สำหรับด้านความรักผู้หญิงที่จะเอาชนะใจชายลัคนาราศีมีนได้ ต้องเป็นหญิงที่มีระเบียบใจกว้าง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่มากเรื่องและเป็นแม่บ้านที่ดี ช่วงอายุ 32 ถึง 36 ปีถ้าได้แต่งงานมีคู่ครองจะเสริมดวงชะตาให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในโภคทรัพย์ สำหรับหญิงชาวลัคนาราศีมีนเป็นคนที่ชอบการทำงาน และรักการทำงานอย่างมีเหตุผล เป็นคนอ่อนไหวเชื่อคนง่าย สาวชาวลัคนาราศีมีนส่วนมากมักจะมีรูปสวยรวยเสน่ห์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่าง ด้านความรักคู่ครองดวงคู่รักตามดวงชะตามักเป็นคนดีมีเกียรติด้านการงานมีคนนับหน้าถือตาลูกศิษย์ลูกหาเยอะ เป็นผู้ที่มีความรู้ผู้นำด้านความคิด แต่งงานกันแล้วจะมีฐานะเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการเงินและอาชีพการงาน ชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่นซื่อสัตย์มั่นคงถาวรและอยู่กันไปจนถึงแก่เฒ่า สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนเดือนสิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและดาวมหาจักร ระยะนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพอริ ทำให้ภพอริไม่สามารถให้โทษด้านร้ายได้ ทำให้ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักมีตำแหน่งดาวที่เข้มแข็งเป็นอย่างมากอีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศี ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี และมีโชคลาภด้านความรักอยู่เสมอๆ อีกทั้งด้านธุรกิจการเงินและธุรกิจด้านการงานก็ประสบความสำเร็จสร้างรายได้รับผลประโยชน์เป็นอย่างสูง ทำให้ฐานะความเป็นอยู่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมากกว่าเดิม ระยะเดือนสิงหาคมนี้อาจได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือต่างจังหวัด ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมากโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆกวนใจไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวเสาร์ โคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ระยะวันที่1ถึงวันที่18สิงหาคมนี้ ระยะนี้จะมีโชคลาภใหญ่ที่มาจากธุรกิจด้านการเงิน และโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานและจะมีโชคได้จับเงินก้อนใหญ่และงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งจะมีโชคจากศัตรูคู่แข่งคู่ครองความรักเพศตรงข้ามจะนำมาให้อยู่เสมอๆและจะมีโชคเป็นมรดกพินัยกรรมด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ระยะนี้อาจได้บ้านใหม่รถใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม และจะมีโชคเป็นมรดกตกทอดด้านธุรกิจการเงินและด้านธุรกิจการงาน ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้านธุรกิจการงานและธุรกิจด้านการเงิน โชคจากการลงทุนด้านธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอด และจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้มาก่อน อีกทั้งโชคลาภไม่คาดฝันมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโยกกับดาวพฤหัส เจ้าเรือนแห่งการงานและเจ้าเรือนแห่งตัวตน ตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นคู่ปัญญาคู่เก่าแก่คู่พระคู่โจร และโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนวินาศตำแหน่งดาวเทวีโชคเป็นคู่มิตร อีกทั้งดาวเสาร์ยังเล็งดาวพุธตำแหน่งดาวราชาโชคและดาวมหาจักรที่ภพอริเป็นคู่สมพล จึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าว สำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภ มิตรสหายคู่แข่งในธุรกิจด้านต่างๆ หุ้นส่วนและเพศตรงข้ามบางคน อาจสร้างความเดือดร้อนเสียหาย คิดแย่งชิงเบียดเบียนชื่อเสียงและผลประโยชน์ด้านโชคลาภ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภเล็งดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะที่ภพอริเป็นคู่ศัตรู และเล็งดาวอังคารเจ้าเรือนแห่งการเงินเป็นคู่ทุกข์คู่ลำบากจึงส่งผลร้ายด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภขึ้นดังกล่าวถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ วันที่ 18 สิงหาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริยกเข้าสู่ราศีสิงห์สถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและวันที่ 18 สิงหาคมวันเดียวกัน ดาวอังคารเจ้าเรือนแห่งการเงินและเจ้าเรือนสุภะยกเข้าสู่ราศีกัน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเล็งลัคนา ระยะนี้จะมีโชคที่เกิดจากการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจต่างๆกับคนหมู่มาก และโชคลาภที่เกิดจากการเดินทางระยะใกล้ๆโชคลาภใหญ่ด้านธุรกิจการเงินและธุรกิจด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวพฤหัสและดาวราหูและเล็งดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์จึงส่งผลดีด้านโชคลาภใหญ่ดังกล่าว ส่วนอุปสรรคและปัญหาด้านการถูกขัดลาภก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์โคจรวิปริตถอยหลังเข้าสู่ราศีกรกฎ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ระยะนี้อุปสรรคและปัญหาด้านโชคลาภจะหมดไป สภาวะด้านโชคลาภและธุรกิจด้านต่างๆยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันออก ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออก ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศใต้ สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จะเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ เลข 5 เลขประจำตัวตน เลข 3 เลขแห่งการเงิน เลข 5 เลขแห่งการงาน เลข 7 เลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข 5 เลขแห่งการงาน ปักธูป19 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ เลข 3 เลขแห่งการเงินปักธูป8 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลข 7 เลขแห่งโชคลาภปักธูป10 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี 2566 นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ